วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นดีกว่า ต้องบอกว่าเป็นยอดนิยมไม่แพ้ไทเกอร์
อ่า
นะครับ เป็นรถรุ่นไหนครับ
เป็น SportRaider
อ่า
สีจากบริษัทบางเลน สีจากบริษัทบางเลน สีได้มาตรฐานทำบริการประทับใจ ทุกคนทำงานด้วยใจใครที่เคยมาทำจะรู้ดี จะไทเกอร์หรือแรปเตอร์ฟอร์จูเนอร์ จะดราก้อนพร้อมเพี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยเก่ง
นี่วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นดีกว่า ต้องบอกว่าเป็นยอดนิยมไม่แพ้ไทเกอร์
อ่า
นะครับ เป็นรถรุ่นไหนครับ
เป็น SportRaider
ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถพิเศษ
อ่า
มากกว่าคันอื่น คือรถรุ่นไหนครับ
ใช่ครับ เป็นสีดำนะก็ต้องเป็น Black SportRaider
อ๋อ จริงๆ สีดำเนี่ย มันจะมี Black Tiger
ใช่
กับ Black SportRaider
Black SportRaider ครับ
เขาบอกว่ารุ่นนี้หายากด้วยเนาะ
หายากมีน้อย
แต่เจ้าของรถก็หามาให้เรา
หาได้
restore ได้
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะคันนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่า ในเรื่อง body ใช้คำว่า stage หนึ่ง
อ่า
ภายในใช้คำว่า 100% ได้เลย
ครับ
ช่วงล่างใช้คำว่า stage หนึ่งแล้วกัน
ใช่
นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกตั้งแต่ ชุด body ก่อนว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่ะไปดูกันครับคันนี้ก็จะเป็น
อ่า
step ในการทำเขาบอกว่าเจ้าของมีความหลงรักหลงไหลในคำว่า
อ่า
Black SportRaider
ครับเป็นสีดำเดิม
ก็เลยมีการกลับมาให้มันสู่ยุคปี 2025
ใช่
โดยการทำของเราเนี่ยเราจริงๆในการทำของเราเนี่ย stage หนึ่งจริงๆนะรายละเอียดเนี่ย
อ่า
เราพยายามเก็บให้หมดเลย นะครับแผงหน้าคันนี้ ที่ทำเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ
ก็สีเดิมมันเสื่อมแล้วมีการร่อนมีอะไรแล้วก็เก็บใหม่แต่ ยังตัวมีตัวเลขอยู่เหมือนเดิมก็คือยังเป็นคานเดิมอยู่
ครับ
ก็มีการเก็บบิ้วใหม่ คันนี้ก็จะมีการ รื้อหมดเลย
ครับ
รื้อ step แบบเปลี่ยนสีที่เราเคยทำมาอยู่แล้วก็จะมีการถอดชิ้นส่วนอะไหล่ทั้งหมด
ครับ
ฝากระโปรงบังโคลนกันชนหน้า
จริงๆถอดผมบอกนะว่ามันมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือ
ก็มี ครับ
เราสามารถตรวจสอบในเรื่องการผุ
ใช่
นะครับการผุการขี้โคลนที่มันฝังแน่นก่อเกิดให้เกิดปัญหาเรื่องสนิมเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่แบบทำ step นี้แล้วเราได้เห็นด้วย นะครับ
แล้วก็มีถอดประตู
ถอดประตู
ถอดประตูออกทั้ง4บานเลยถามประตูถอดยากไหมก็คลิปนี้เราบอกไปค่อนข้างที่เยอะแล้วก็คือนี่ครับน็อต4ตัว
ครับ ครับ
เราก็ยกประตูออกได้เลย
ใช่
มันจะมีข้อดีที่ว่าสวยตามมุมตามบานพับตามขอบในวงกบพวกนี้ มันจะทำให้เป็นสีที่เนียน
ใช่
และเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกัน
ถูกต้อง
และคันนี้มีการตัดเป็นสีเทาด้วยไง
ใช่
มันก็จะได้รายละเอียดในขอบประตูเนี่ยที่ชัดเจนแล้วก็สวยงาม
แล้วก็ของเดิมคันนี้ที่เจ้าของเคยแจ้งมา แวบมาดูหน่อยดีกว่า
มา
เจ้าของเดิมที่ลูกค้าเคยแจ้งมาบอกว่ารถมันมีปัญหาเรื่องน้ำเจอนะผมบอกว่าใน
ขอบ
Sport Rider ใน Tracker 90% เจอปัญหาเรื่อง
ใช่
ขอบหลังคาผุ
ขอบกระจก
ขอบกระจกผุ นี่ฮะเราก็มีการถอดกระจกออกให้ด้วยแล้วก็เก็บรายละเอียด นี่แหละคือจุดที่เจอทุกคันใครที่บอกว่าเฮ้ยรถมันอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
ผมบอกเลยว่าเป็นทุกคัน
ส่วนมาก ถ้า10คันก็เจอ9คันเลย
11 คันแล้วกัน
เฮ้ยนั่นแหละเพราะว่ามันเนื่องด้วยคืออายุเสื่อมกับ
ใช่
ตามขอบที่มันน้ำขัง
เดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยครับ คันนี้ลอกสีหลังคาอันนี้ยังเป็นสีเดิมอยู่ นะครับไม่เป็นสีเดิมเราเก็บไว้นะครับ
ก็เราเตรียมที่จะพ่นเขาเรียกว่ารองพื้นแล้ว
ใช่
เพื่อจะพ่นสีจริงแล้วเตรียมขั้นตอนแล้วเนี่ยสังเกตมาพวกขอบกระจกพวกเนี้ยเนี่ยเรากระจกนี้เราถอดหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
ไม่มีกระจกนะ ถอดเพื่อที่ขอบพวกนี้จะได้สวยครับ
ใช่
แต่มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
ในการถอดกระจกแล้วก็พวกคิ้วยางต่างๆที่เราต้องเพิ่มขึ้นมา แต่แลกกับคุ้มค่าที่ความสวยงาม
แต่ ถูกต้อง
จบครับ
ก็เดี๋ยวไปเอาใจช่วยใน Sport Rider คันนี้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งอย่างดีกว่า
ครับ
อุปกรณ์พวกประตูพวกอะไรพวกนี้เราเตรียมพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไปครับ
ไปดูหน่อย มาตอนนี้มันอยู่ในห้องสีแบบปิดแบบ
ครับ
100% สำหรับพ่นสีโดยตรง
ใช่ ครับ
ก็จะเป็นประตูที่เราบอกครับถอดประตูทั้ง4บานแล้วก็มีฝากระโปรงมีฝาท้ายนี่ครับถอดมาแล้วก็จะได้ อะไรทั้งนอกทั้งในถูกไหม
ใช่ทั้งนอกทั้งในรายละเอียดจริงๆในการทำสี two-tone อ่ะไม่มีใครหรอกที่จะมายกประตูพ่นแบบนี้
ใช่ครับเพราะอะไร
เพราะว่ามันหลายขั้นตอน เพราะว่าลองคิดดูนะครับคิดภาพตามไปเลยเราทำมีการถอดประตูพ่นเพื่อว่าเราต้องการพ่นสีดำทั้งนอกทั้งใน
ใช่
นะครับเสร็จปุ๊บเราจะต้องมีการพ่นในตัวรถอีกแล้วก็เอาประตูไปใส่กับตัวรถอีก
ใช่ คือเอาง่ายๆเลยคือมันขั้นตอนมันเพิ่มมากขึ้น
ใช่
หลายขั้นตอนในทางที่เราจะทำแต่มันข้อดีก็คือได้กับลูกค้าแหละ
ใช่ ถูกต้อง
มันก็จะได้ความละเอียดแล้วก็ได้ความสวยงาม
ก็ได้รายละเอียดทั้งใน ใช่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าในการตัดสีเนี่ยมันตัดยากในแบบ step หนึ่งแล้วกัน
ใช่
ตัดไม่ตรงก็ต้องเริ่มต้นใหม่
ถูกต้องครับแต่มันมี mark อยู่โอเค
มี mark อยู่นะครับอ่ะอันนี้ด้านในฝากระโปรง <coughs> เก็บให้ใหม่หมดเลย นะครับทุกอย่างปุ๊บมาถึงในชุดอุปกรณ์แก้มกับฝาปิดท้ายโอ้คันนี้ฝาปิดท้ายใน Sport Rider เคยเจอปัญหาเหมือนกันนะขอบกระจกผุ
ใช่
นะครับคันนี้ก็ตัดปัญหาครับถอด นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเปลี่ยนคิ้วยางทุกอย่างใหม่หมด
ครับ
นะครับก็ ไปรอพ่นเสร็จแล้วกันว่าคันนี้ในสำหรับ Black SportRaider คันนี้จะสวยงามแค่ไหนครับไป
โอเค
วันนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการทำ stage 1นะครับแต่เราจะมาให้ชมก่อนว่าก่อนทำ คันนี้สภาพมาเป็นยังไงนะ ดูครับ คันนี้นะครับก็ผมใช้คำว่าเจ้าของมีการดูแลมาค่อนข้างจะดีใน step หนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าเราทำใน step ช่วงล่างแบบ stage หนึ่งแล้วผมแนะนำครับในการทำแบบนี้คือเรื่องอะไหล่ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญครับถ้าทำแล้ว ยังใช้อะไหล่เก่าอยู่ผมว่ามันจบยากแต่คันนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยที่คุยกับเจ้าของก็คือ ช่วงล่างเนี่ยพ่นกันสนิมหมดเลยแล้วก็น็อตทุกตัวเนี่ยเห็นไหมครับเรารื้อหมดเลย ชุดคานหน้าชุดกระโหลกหน้านะครับชุดคานหน้าชุดกระโหลกหน้าจะอยู่ตรงนู้นละนี่ รื้อเอาหมดเลยยางหุ้มพงยางหุ้มเพลาปีกนก นะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนพวกบูชต่างๆนะในชุดหน้าก็จะประมาณนี้มาดูชุดหลังกันครับ
A few minutes later.
ชุดหลังเห็นไหมครับปกติเนี่ยจะมีคานแล้วจะมีชุดแหนบ ตอนนี้เราถอดออกหมดแล้วนะครับเราเขาเรียกว่าเลาะปีกทุกอย่างเอาคานออกเอาทุกอย่างออกหมดเดี๋ยวเราจะมีการปั่นนะครับปั่นเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำอุปกรณ์ชุบน็อตนะครับพวกนี้ให้ใหม่แล้วก็อุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพหลักๆเลยก็คือ สายออนเบรก แล้วก็พวก น็อตต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอชมอีกทีแล้วกันนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เรารื้อออกมาแล้วอะไรเสียหายมั่งเปลี่ยนอะไรมั่งเดี๋ยวไปรอชมตอนที่อะไหล่มาพร้อมๆแล้วกันครับ มาถึงช่วงล่าง ทำอะไรไปบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้
ช่วงล่างคันนี้ก็ทำเป็น stage หนึ่ง stage หนึ่งมีอะไรบ้าง ก็มีการพ่นสีเชสซี
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะทำไมเขาเห็นว่า body ใหม่แล้วช่วงล่างนี่คือยอมกันไม่ได้เลยหรือว่าไง
ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ body ใหม่แล้วมองช่วงล่างเก่ามันก็ดูเก่าอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหมเราก็ต้องทำช่วงล่างให้ใหม่ด้วยเพื่อที่ให้รถมันดูทั้งบนทั้งล่างดูแล้ว smooth เนียนตามใหม่
แล้ว มันจำเป็นนี่ต้องเปลี่ยนโช้คด้วย
จำเป็นครับเพื่อในการ
เป็นนี่ต้องลูกหมากแท้จำเป็นด้วย
ใช่ลูกค้าเขาบอกขอร้องเลยเขาจัดมาลูกหมากแท้
โอ้โห
คันนี้ร้องอ่ะบอกตรงเลยถือว่าสุดใช่ครับแล้วก็
โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเลย
คันนี้มีการทำสีเชสซีใหม่
ครับ
โดย stage หนึ่งโดยที่ไม่ได้ลอกสีเชสซี มีการรื้ออุปกรณ์ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็มีการบิ้วสี
อืม
ทำสีเชสซีกันสนิม
ครับ
แบบโดยเฉพาะแล้วก็น็อตทุกตัวเห็นปะ
อ่า
จะใหม่หมดเลย
อ่า
จะเป็นใหม่ใหม่ใหม่หมดแล้วก็อุปกรณ์พวกลูกหมาก
ครับ
พวกบูทปีกนกพวกนี้มีการเปลี่ยนใหม่หมด
เห็นของเดิมมาก็เป็นโช้ค Profender นะ
Profender อยู่แล้ว
แต่เป็นตัวสีฟ้า
เป็นตัวสีฟ้าตัวเก่าไม่เอาเอาตัวใหม่
โอ้โห
จัดให้ <laughs> ใช่ครับบอกแล้วต้องสุด
อ่ะ ชุดหน้ามีดอกพาวมีทุกอย่างครบ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะไปดูชุดหลังกันหน่อยดีกว่า
มา
ของเดิมก็มีการหนุนมาแล้วนะ มีหนุนมาแล้ว
ของเดิมมีการหนุนมาหนุนความสูงขึ้นมาแต่ตอนนี้เราก็แนะนำว่าที่เราทำแบบ step แบบจบๆเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้เป็นแหนบโอแมนเลย
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องมาหนุนก้อนแล้ว
อ่า
ไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนสายเบรกใหม่อะไรใหม่แล้วก็มีการแบบใส่แบบแหนบยกเข้าไป
โอ้โห
ก็จะได้บูทใหม่ด้วย บูทแหนบใหม่อะไรใหม่ครับโช้คใหม่สายเบรกออนเบรกทั้งหมดเลยคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเป็นของแท้ด้วย
คือ สิ่งที่สำคัญดีกว่าผมบอกเลยว่า
มาอีกแล้วคำนี้
เออมันต้องมีเพราะว่ารายละเอียดของคันนี้เจ้าของรถอะจัดอะไรมาเอง
ครับ
เราก็พยายามครับอันไหนจัดได้จัดได้เลยครับเราไม่ซีเรียส
ใช่ ครับ
และคันนี้เจ้าของรถบอกว่าไงนะ
บอกว่า ของแท้ ต้องการของแท้
ต้องการของแท้อย่างเดียวเลย
บอกว่าเกือบแสนแล้วครับ
เกือบแสนแล้วครับ บอกแล้วครับว่าในการจัดอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าลูกค้าได้มีการจัดเองหรือว่าได้การดูราคาแล้ว
อ่า
อย่างที่เราทำทั้งหมด
ใช่
ราคาเป็นแสนแน่นอน
แล้วก็พูดมาอีกคำหนึ่งว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไม restore แบบ 100% น่ะไม่ต่ำกว่า 4-5 แสนเพราะว่าผมซื้ออะไรก็จะแสนแล้วครับ
ขนาดแค่โดนแค่ช่วงล่างอย่างเดียวนะครับเนี่ยแหละ
ใช่
ผมถึงบอกว่าในการทำรถแต่ละหนึ่งคันมันรายละเอียดมันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับขอแค่คุณเข้าใจ
ใช่แต่ถ้าทำแล้วไม่เปลี่ยนมันก็
นะครับ
ไม่สวยอยู่ดีไม่ใหม่อยู่ดี
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อ่า
นะก็เดี๋ยวเอาใจช่วยหน่อยครับอีกสักระยะหนึ่งคันนี้ก็จะมาวิ่งแล้ว
ครับ ใช่
นะครับเดี๋ยวไปรอชมกันครับ จริงคันนี้ บอกก่อนเลยว่าขาดในเรื่องสติกเกอร์อีกนิดนึงนะครับ
ใช่ ยังมาไม่ถึง
ใช่ยังมาไม่ถึงเราก็เลยเอามาให้ชมก่อนในสำหรับแบบเป็นแบบดำๆเลย
อืม อ่า
นะครับนี่ก็คือรถจะเป็นสไตล์นี้คันนี้มีการเพิ่มเติมจากรถเดิม
ครับ
นะครับเราจะเห็นหน้าแปลกๆเลย แต่มีความลงตัวกับในรถ SportRaider นะ
ใช่ครับใช่
ในสไตล์นี้เราทำไปหลายคันแล้ว
ใช่
นะครับของ SportRaider ก็คือ สังเกตได้ง่ายมองแว็บแรกเนี่ยไม่เห็นหลังคาเนี่ย คือ Tiger เลยนะ
เป็นออสซี่เลย
เป็นไทเกอร์เลยแต่
อ่า ก็คือรุ่นนี้อยากใส่ไฟหน้าตาลึกแล้วกันแล้วก็จัดชุดนี้เข้าไป
อยากใส่หน้าไฟหน้าตาลึกก็คือจบเลย
อืม ใช่
คันนี้ทำไมไฟหน้าออกแนวฟ้าๆครับ
ก็เป็นไฟหน้าเลปิก
อ๋อ
เป็นโคมฟ้าแล้วก็กรอบไฟหน้าของแท้หมดเลย ไฟมุมก็แท้
ไฟมุมแท้
ใช่ครับ
ตัวหน้ากระจังตัวนี้ก็เป็นสไตล์ออสซี่เหมือนกัน
ใช่จะเป็นสีเทาแหละอ่า
สีเทาคันนี้มีพกอาวุธมาด้วยนะ
ใช่ครับมีวินหน้ามา
วินหน้าเนี่ยเป็นวินสลิงนะครับก็คือใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับเห็นไหมจะมีความ พิเศษคือถ้าเราได้หน้าไฟนี้แล้วนะครับ ชุดชายล่างของสปอยเดอร์เนี่ยมันสวย
ใช่มันเข้ากันเลย
ใช่ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิตินะค
อ่า ใช่ครับ
ันนี้ค่อนข้างจะสวยครับ
อืม
มาถึง คันนี้มี snorkel TJM
snorkel อ่าใช่
หายากนะ
ค่อนข้างที่จะดูยากเลยล่ะ
ปกติเนี่ยเจอก็คือเจอซาฟารีไฮลัก
ใช่ใช่
แล้วก็แบบเรียบ
อ่า
อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบเป็นตัว TJM
ใช่ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดดูสวยงามอืม
ใช่ ผมว่าหาไม่ได้ดีกว่า
ใช่แล้วกระจกมองมุมก็
หาของใหม่ไม่น่าได้ละ
ของแท้ด้วย อืมเป็นไง
สวย
ใช่ครับ
คันนี้ในเรื่องงานสีนะครับเห็นไหม
อ่า
เราจะมีการตัดสี two-tone
two-tone นี่
เป็นเบอร์เดิมของเขาเลยนะครับแล้วก็คิ้วยางโป่งล้อพวกนี้เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับดูรายละเอียดปุ๊บคิ้วยางจะสวยเลย
ใช่
จะ ใหม่ๆเลย
ถูกต้องครับแล้วก็นี่ ขาดไม่ได้เลยครับในการทำของเราก็คือ
อ่า
ชุดแผงคอจิ้งหรีด
ใช่
ยางขอบกระจกหน้า
ครับ
ยางคิ้วรีดน้ำ
อ่า
ทุกอย่างมันจะต้องใหม่ เพราะว่ารถอายุมันเยอะ
ใช่ ครับ
แข็งบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติเลย
อืม คันนี้แท้แม้กระทั่งยางปัดน้ำฝน
เออใช่
<laughs> ทุกอย่างแท้หมด
ชุดก้านปัดน้ำฝนเนี่ยแท้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือนี่ชุดมือเปิดประตู
คิ้วยาง ครับ
มือเปิดประตูคันนี้จริงๆต้องบอกว่าเจ้าของรถค่อนข้างจะเข้าใจ
ใช่
ในการทำรถ
อ่า
ใช้คำว่ามากเลยดีกว่าเพราะว่า
ใช่
ในการเปลี่ยนแต่ละอย่างเนี่ยมันมีมูลค่าที่แพง
ถูกต้องครับ
แล้วก็บางอย่างมันก็จำเป็น
ใช่
คันนี้เลือกเปลี่ยนมือเปิดใหม่หมดเลย
มือเปิดใหม่
ใช่มันจะมีความรู้สึกว่าเปิดใหม่ๆแล้วมันเปิดง่าย
มันเด้งเลยอืม
เปิดแล้วแบบง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับนี่
มาดูนี่คิวรีน้ำหน่อยไหมนี่เปลี่ยนใหม่
อ่ะคิวรี่น้ำที่บอกเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่หมด
นะครับนี่ยิงยางหลังคาก็เปลี่ยนนะ
ครับ ใช่เปลี่ยนตอนนี้ยังมีจริงๆแล้วจะมีสติกเกอร์นะที่บอกไว้
ใช่
พอดีมันมาข้างเดียวอยู่ขาดของอีกชิ้นหนึ่งชิ้น
ใช่ อาจจะให้ชมสำหรับคนที่ไม่ชอบสติกเกอร์แล้วกันนะครับอันนี้ก็
อ่า เอามาให้รีวิวดูเพราะเห็นสติกเกอร์อาจจะเห็นบ่อยแล้วเอามาดูแบบสไตล์แบบเนียนๆดูมั่ง
ถูกต้อง
แต่ครั้นี้ยังคงต้องติดสติกเกอร์อยู่
ใช่ครับลูกค้าติดสติกเกอร์กลับเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่
ครับ มา ไปท้ายเบิกใหม่นะคู่หนึ่ง
ใช่
เบิกใหม่เลย
ไฟท้ายเบิกใหม่ทับธงทับทิมเบิกใหม่
ใช่ เบิกใหม่หมด
โลโก้นี่
สปอร์ตไรเดอร์
ไอตัว SportRaider เนี่ยตัวนี้เป็น 3,000 นะครับ limited ด้วยแล้วก็โหคือแบบทุกอย่างครบอะ
ใช่
ปกติรถเดิมคันนี้จะมียางอะไหล่แต่อยากให้แบบอารมณ์สไตล์วัยรุ่นหน่อย
ให้ดูแบบวัยรุ่นหน่อยท้ายโล่งๆหน่อย
ใช่ นี่ก็ได้อีก
ก็ใส่แค่โครงไว้แล้วก็กระจกมองหลังออก
จริงๆมันก็ดีนะทำให้รถอะ balance รถอาจจะ คือไม่ต้องไปโหนหลัง
ท้ายไม่ห้อย
ท้ายไม่ห้อย
แต่ลำบากหน่อยยางแตก
เดือดร้อนเพื่อน
อ่า
นะครับอ่ะในเรื่องงาน body นะครับผมใช้คำว่าแบบ stage หนึ่งคือสวยจบแบบนี้
ใช่ครับ
ผมจะพาไปชมครับด้านอุปกรณ์ภายในที่บอกว่าเรามีการบิ้วใหม่ทั้งหมดมาดูกันครับ ตั้งแต่ ชุด หน้านะครับก็คือมีเบาะหน้าคันนี้เบาะหน้าเรามีการหุ้มหนังใหม่แล้วเป็นหนังแท้เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้ดูหน่อยนี่ เห็นไหมครับก็จะเป็นหุ้มหนังใหม่เลยนะครับหุ้มหนังใหม่ในสไตล์แบบเดิมคือแบบเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มใหม่ นะครับชุดแผงประตู บางอย่างมันคือของเก่าบางทีมันเสื่อมสภาพแล้วนะ
ใช่
ก็เลยหุ้มให้ใหม่นะครับเก็บงานให้ใหม่แล้วก็จุดอ่อนของ Sport Rider
อือฮึ
อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือชุดผ้าหลังคา
อ่า
มันไม่สามารถ เบิกของแท้ใส่ได้
ใช่ครับมันเป็นงานแบบเขาเรียกว่างานแบบ custom ติดตัวรถเลย
นะครับ งานขึง ใช่
อ่า
นี่ ชุดผ้าหลังคา หุ้มหนังใหม่หมดเลย
ใช่
นะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกโครงสร้างใหม่ทุกอย่างใหม่ชุดเบาะหลังเป็นไงบ้างจิ๊บ
ครับ เบาะหลังก็ทำใหม่ทำเป็นลายเดิมเหมือนกัน ก็ กลิ่นบอกเลยว่าหนังแท้เนี่ยมันช่างแบบหอมเหมือนรถใหม่เลย กลิ่นนี้มันจะฟ้องเลยว่าคือหนังแท้ครับ
อือหือ จริงเห็นไหม
นะสวยๆ
ในการทำ stage หนึ่งเห็นปะในวงกบผมก็จะเก็บให้
ใช่นี่ก็คือวงกบก็จะพ่นใหม่ จุดยากของรุ่นนี้เลยคือ two-tone นะ
ใช่
บอกไว้ก่อนเลย
สี two-tone ค่อนข้างจะทำยากนิดนึง นะครับก็อ่ะงาน body งานภายในจบคราวนี้อยาก ดูงานช่วงล่างหน่อยดีกว่าว่าใน step คันนี้ที่บอกว่า stage หนึ่งใน SportRaider แตกต่างจาก Tiger อะไรบ้าง
ด้านหลังก็มีการทำ stage หนึ่งก็คือมีการบิ้วใหม่ คือสีเนี่ยใช้วิธีการพ่นกันสนิม
ครับ
แล้วก็คันนี้ได้มีการเปลี่ยนแหนบหลัง เปลี่ยนเป็นแหนบหลังโอแมนเพื่อ
อ๋อ
step ยกสูง
ที่บอกว่าทีแรกของเดิมมีการหนุนมา
ถูกต้องครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยอยากให้เป็นแบบ2 นิ้วเต็ม
ใช่เจ้าของเดิมอาจจะเบื่อ feeling เดิมๆแล้ว
ครับ
อยากได้ feeling ใหม่ก็เลยแนะนำเป็นแหนบโอแมนเป็นแบบ step ยก
อ๋อ
ก็จะมีบูชใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ
เป็นบูช Unitrain ทั้งหมดเลยของ ARB แล้วก็ของเดิมเนี่ยมีวัดลิงก์มาอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ทำการบิ้วใหม่
อ๋
แล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม
อ
แล้วด้านหลังก็มีการอัพโช้คหลัง
ครับ
ขึ้นมาเป็นโช้ค Profender ปรับ8ตัวนี้ค่อนข้างที่จะในสปอร์ตตัวนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลและหนึบเอาอยู่เลย
คือด้วยน้ำหนักด้วยอะไรได้
ถูกต้องครับสามารถ
step นี้เอาอยู่
ปรับแต่งได้
ครับ แล้วก็ชุดหน้าครับชุดหน้าคันนี้ทำอะไรบ้าง
ชุดหน้าคันนี้ก็มีการ พ่นกันสนิมเหมือนเดิมแหละ
ครับ
ทั้งคันเลยแล้วก็มีการเอาน็อตทุกตัวที่เราถอดออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีการบิ้วใหม่
อ่า
ทั้งหมดทำให้ดูใหม่ประกอบใหม่หมด
อ่า
แล้วก็พวกชุดลูกหมาก หน้าทั้งหมดทั้งชุดเลยเป็นของแท้ทุกชิ้นเลยนะ
โอ้โห ของแท้นี่ราคานี่ไม่ต้องสืบเลยเนอะถ้าเป็นของแท้ใหม่หมด
ใช่ครับ 10 กว่าจุดเนี่ยของแท้ใหม่หมดเลยแล้วก็คันนี้มีปีกนกหน้ายกมาอยู่แล้ว
อ่า ครับอ๋อไอ้ที่เห็นสีบอลๆนี่คือปีกนกยกเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีการบิ้วใหม่แต่ก็มีการเปลี่ยนบูทตัวในเนี้ยไปด้วย
อ่า ครับ
ทำให้รถเนี่ยกลับมา
อ๋อ
firm อีกครั้งหนึ่ง
และไอ้เรื่องระบบเบรกอะครับ
ระบบเบรกคันนี้ก็ยังคงเปลี่ยนสายเบรกสาย on เบรกใหม่ทั้งหมดเลย3เส้นหน้าและหลัง
อ๋อเป็นสไตล์ที่เราทำนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ชุดสายออนชุดพวกนี้แล้วก็เห็นข้างหน้านี่มีกันแข้งด้วย
มีการแข้งมีงานการแข้งเป็นงานอลูมิเนียมของที่เราสร้างขึ้นมาเป็นงาน custom แต่ตรงรุ่น
อ่า อ๋อ ครับ
ไทเกอร์เลยไทเกอร์ SportRaider ใส่กันได้หมด ใช่ครับ
ผมบอกว่า body สวยช่วงล่างสวยภายในสวยโอ้โหคือคันนี้ถือว่าจบสมบูรณ์แบบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ สมบูรณ์แบบ
นะครับเหลือแค่อุปกรณ์ต่างๆอีกนิดนึง
ใช่
นะครับตามที่ลูกค้าต้องการแล้วกัน
กลับมาขับดีอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ถ้าใครมี SportRaider แบบนี้นะครับเอามากลับมาทำกับเราได้นะครับอยากจะให้เป็นแบบสายแบบเก็บเลยแบบ
อืม
100%
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบ stage หนึ่งแบบคันนี้
อืม
ก็เอามาให้เราทำได้
โอ้อันนี้เจ้าของรถชื่ออะไรครับเนี่ย
คันนี้เจ้าของรถชื่อคุณเทนครับต้องขอขอบคุณมากครับในความไว้วางใจให้เราทำรถคันนี้ขึ้นมา
อ๋อ อ่า โอ้โห ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่บอกว่าดูแลจนตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ต้องบอกว่าเรามีการจับมือในการทำ
ใช่ครับ
นะครับ หาอะไรทำนู่นนี่นั่นอันนี้ต้องบอกว่ามันสนุกในการทำงานครับถ้าใครมีลักษณะแบบนี้ผมแนะนำครับเรา ไม่เขาเรียกว่าแชร์กันทำ
ใช่ครับ
มันก็สนุกดีครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของรถแล้วก็ทุกความไว้วางใจนะครับที่มีให้เรามาโดยเสมอ
ครับ
นะครับวันนี้ เราปิดคลิป วันนี้แล้วกันนะครับก็
อืม
ใครที่สนใจในการทำรถ restore นะครับเบอร์โทรติดต่อผมครับ
ครับ
0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
ครับแล้วก็ต้องทาง เพจนะครับ JAAF Body Shop ใน YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Sport Rider Black Sport Rider
Black SportRaider ครับ
ครับ ครับตอนนี้รถนะครับก็มาถึงแล้วนะครับเรา สไลด์มาส่งครับกลัวฝนตกครับ เจ้าของรถเดี๋ยวไปรอดูนะครับว่าเจ้าของรถจะชอบไหม
ใช่
เมื่อกี้แว็บแรกเขาว่าไง
เขาบอกว่าไม่กล้าขับเลย
กลัวฝนตก
กลัวฝนตกเราก็กลัวฝนตกมาส่งเลย
ก็เลย เดี๋ยวไปรอดูครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อยว่าเขาชอบไหมให้เขาดูรถก่อน ให้ดูรถก่อน
ดูแล้วก่อนดูแล้วก่อนลองขับป่ะ
ดูรถก่อนเดี๋ยวรอแป๊บเดียว แต่มัน
สีจากบริษัทบางเลน
ไม่มีใช่ไหม
ไม่งั้นอีกอย่างนึง
สีจากบริษัทบางเลน
แล้วขีดมันมากินที่นี่มั้งหรือไม่ได้มา
คันนี้ที่เจอบางทีก็คือจะแบตอ่อนๆ
สีได้มาตรฐาน ทำบริการประทับใจ
ครับตอนนี้เราก็สไลด์มาส่งเรียบร้อย
ทุกคนทำงานด้วยใจ
เรียบร้อยครับ
นะครับกลัวฝนตกนะครับก็เลยถึงที่เลย
ถึงที่ อืม ใช่
นะครับก็วันนี้มาอยู่อีกที่หนึ่งดีกว่าที่บอกว่าเป็นร้านอาหารที่เรามาทานประจำ
อ่า
แล้วก็
สมัยก่อนนี้ต้องแบบทุกอาทิตย์เลยดีกว่า
มาร้านอื่น
เฮ้ยร้านนี้สิอ่า
อ๋อ นะครับอ่ะวันนี้เราเอาเจ้า Black SportRaider คันนี้
อืม ครับ
มาแบบสมบูรณ์แล้ว
อ่า
ที่เราได้รีวิวไปตอนนั้นอาจจะขาดสติกเกอร์
อ่าเป็น ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราทำให้2มุมมอง
อ่า
คนที่ดูว่าโอเค ติดก็ได้
อ่า
หรือไม่ติดก็ได้
จะเป็นสีดำแบบแบบ clean ๆเลยก็ได้หรือจะเป็นแบบตรงยุคตรงรุ่นแบบตรงปกเลยคือเป็น Black SportRaider มีลายแดงด้านหลังนี่
นี่ โอ้ ย เห็นแล้วแบบคือมีรุ่นนี้ต้องติดแบบนี้มันถึงจะจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นรถที่น่าเก็บ
เอาง่ายๆใครขับรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดในรุ่น SportRaider แล้วดีกว่าอืม
ถ้าข้อมูลแม่นๆเนี่ย200 คัน
อ่า
นะเนี้ยอยู่ใน200 คันนะ
ใช่
โอ้โหสุด ยอดครับ
Black Sport Rider
นี่ body ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเรื่องช่วงล่างเรียบร้อยเหมือนที่เราได้อธิบายไป
อ่า ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปฟังน้ำเสียงเจ้าของรถอีกนิดนึง นะครับก่อนที่จะปิดคลิป
อ่า ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านน้ำเคียงดินครับ
นี่ใครอยากทานอาหารอร่อยอร่อยมาที่นี่ได้เลยอันนี้อยากถามความรู้สึกหน่อยว่าเห็นรถครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถูกใจ
ตามที่ตั้งใจไว้เลยปะ
ตามที่ตั้งใจไว้ก็คืออยาก ได้ ช่วงล่างใหม่ๆ
อ่า
สีใหม่ภายใน
ครับ
ก็ถูกใจที่ต้องการครับ
เอ้ยไทยนิดนึงกล้าลุยไหม
ก็
<laughs>
ถ้าเกิดมีเวลาก็ต้องลุยอะ
ไปเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ได้ครับ
โอเค
ต้องบอกครับว่ามันเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บ
นะ ที่หายากดีกว่า Black SportRaider เนี่ย
ครับ Black SportRaider เนี่ย
อ่า
อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
ก็ซื้อมาแล้วก็มาจอด ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับก็เลยเอามาทำก่อน
อ่า
เนี่ยแหละอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันมีอนาคตและไปต่อได้อีกผมว่ายังไงก็สมควรทำ
ใช่ หล่อ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ไว้วางใจนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ดูแล้วถูกใจเนาะ
ถูกใจครับ
โอเคเดี๋ยวจะพาไปลองขับหน่อยนะครับว่าจะถูกใจแค่ไหนครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับ เจ้าของเขารู้ใจกัน
โอเคฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับ <laughs>
Body Shop.